ผ่านสองทาง
เพิ่งรู้ ว่าของเอกชัยนะมันทู่
โอ้
ถึงแม้จะทู่ถึงแม้จะดำ
เออ
แต่มันก็แข็งแรงแข็งแรง
เออ
แน่เหรอ เก่งเหรอ
เฮ้ย
ไม่เก่งไม่มาเลย
เจอกัน
ทำไมของมันคดๆยังไงบ้างนู้นอ่ะ
เฮ้ยระวังตัวนะ
แหมท้าให้ดูซะด้วย
มันให้เราดูมันการ
มึง ช่วยประกาศให้หลอดไฟหลบหน่อย
ไอ้น้อง
อุ้ยห้าคน
อย่าประมาทหนุ่มๆรอ
เออ
หัวเราะหาพ่อไง
อ้าวหาพ่อกูตายไปนานแล้ว
แน่ไอ้น้อง
เอาดู
เขาแกล้งอ่อยให้
เอาของจริงเลยดีกว่า
จิ๊บ
นั่น
แสดงเลยของจริงเลยนะอย่าให้เหมือนกับที่พี่คุยนะ
ชมการควงทวน ดู นี่
เป็นไง
เด็กๆดู
ชมเลย
โอ้โห แตกบึ้มเลย
แล้วเราจะมายืนเกะกะเขาทำไมเนี่ย
โอ้ เสียวเลย ดู
โอ้ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
ระวังหน่อยไหวไหม
โอ้โห ระวังเว้ย ตาใครตามมันด้วย ระวังหลอดไฟด้วย
ยอดเลย
ยิ่งมีน้อยๆอยู่ เพลงทวนผ่านไปสองเพลงแล้ว
แหม ไอ้พวกศิษย์ต่างสำนัก
ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะ
มันต้องมีลีลาเหนือชั้นกว่าสำนักกูอีก
โอ้โห นั่น
ไง
สูสีเฉยเลย
ไหวไหม
สูสี
ไหวไหม
19 สองฝั่ง
นี่แค่ยังไม่ถึงสองเพลงเลยอ่ะ
อย่า เราต้องเก็บอาการหน่อย
ไหวไหม
อย่าให้เขารู้ว่าเราหายใจแรง
ยังไม่ทันเพลงผ่านเพลงคนดังขี่หลังควายเลย หมดแรงแล้ว
อย่างนี้มันต้องสู้กันทั้งอัลบั้มเลยล่ะ
ไม่ได้ร้องเพลง
เฮ้ยว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนใจได้นะน้องเปลี่ยนใจได้นะ
โอ้มีท่าสวยท่าสวยอีกแน่เฮ้ยขาสั่นขาสั่นเฮ้ยขาสั่นเป็นไรหิวเหล้าเหรอ เอา
โอ้โหโอ้โห นะครับ ตอนนี้ทั้งคู่ยังสูสีกันอยู่ตีซ้ายตีขวาตีซ้ายตีขวาตีซ้ายตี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 เป็นไงโอ้โหหัวโอ้โหโอ้โหเป็นไงโอ้โหโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหโอ้โหป้าบเขาให้ ยังสูสีกันอยู่
มันเก่งทั้งคู่เว้ยไอ้สองคนนี้ต้องพาไปแข่ง ไอ้สองคนนี้ต้องพาไปแข่งที่โอลิมปิก เก่ง
สูสี ป้าบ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  เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
ท่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้
หนึ่งดูให้พี่สิ
เรียบร้อย แตก
เอ้ยแล้วตกลงใครชนะเนี่ย
โอ้เล่นเสียของ
มันจะเอาช็อตไหนชนะเนี่ยช็อตแรกหรือช็อตสอง